สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตการลงทะเบียนใบรับประกันของ Union ทุกรุ่นนะคะ ก็วิธีการที่จะลงทะเบียนก็เป็นการยิง คิว อาร์ Code เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะว่าทำยังไงบ้าง หนึ่ง ต้องมีมือถือนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเป็น iPhone ก็สามารถยิงเข้าไปได้เลย เปิดกล้อง เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นลิงก์ขึ้นมาด้านบน หรือถ้าสมมติว่าไม่ถนัดเป็นเปิดกล้องแบบนี้ก็ทำเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วเปิดกล้อง กดสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็มันก็จะขึ้นลิงก์แบบนี้ด้านด้านบน เนี่ยค่ะ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย มันก็จะเด้งขึ้นไปที่หน้าฟอร์มที่เราลงทะเบียน เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าใบรับประกัน Union แล้วก็มาเลือกรุ่นด้านล่างตรงนี้เป็นรุ่นไหน สมมุติว่าเป็นตัว วี สิบสอง แล้วก็ซื้อไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ ซื้อจากร้านอะไร สามารถกรอกได้ทั้งหมดเลยค่ะ ที่เป็นดอกจันสีแดงต้องกรอกทั้งหมด แล้วก็ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็พวกอีเมลหรือว่า ไอ ดี ไลน์ จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ เสร็จแล้วก็กดส่งตามนี้ แล้วก็เรียบร้อยค่ะ จบการสาธิต แล้วก็อันนี้ก็จะถือว่าเป็นการลงทะเบียนรับประกันเรียบร้อย หนึ่งปีตามเงื่อนไขของทางบริษัทที่แจ้งไว้ด้านบนนี้ ขอบคุณนะคะ